นี่คือผลงานการแสดงของสองพระนางคู่ขวัญที่หลายคนคิดถึงมากๆนะคะ
แล้วค่อยออกเดินทาง
กับเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงของเจมส์
ฉันเกลียดคนที่นี่
จิรายุและเบลล่าราณี
เกลียดบ้านเมืองนี้
ที่โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบหลายปีค่ะ
อยากจะออกจากที่นี่
และถึงแม้จะไม่ได้ร่วมงานกันมานาน แต่พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งทุกอย่างก็คือคลิกเลยก็คือลงตัวมากๆ
ฉันไม่ลืมสีหน้าของมันนะตอนนี้
จนทำให้กระแสตอบรับของละครเรื่องนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้เลยค่ะ งานนี้เจมส์เบลล่าออกอาการปลื้มสุดๆนะคะ พร้อมขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบละครเรื่องนี้ และยังฝากให้ติดตามด้วยว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องราวความรักของคุณเอกและคำดวงจะลงเอยยังไงค่ะ หลังจากทุกคนได้รู้ความจริง
ขอบคุณ
เรื่องการเป็นผัวเมียกำมะลอบอกเลยว่างานนี้ไม่น่าจะจบกันแบบง่ายๆนะเพราะทั้งคู่ต้องถูกสอบสวนอย่างเข้มข้น
อืม
ไปฟังเสียงเจมส์และเบลล่ากันเลยค่ะ
คุณมากค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆ
ขอบคุณครับ
กระแสทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเรานะคะ ทีมงานนักแสดงทุกๆคนจากเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ใช่
แล้วที่สำคัญตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ใช่ครับ ไปรอลุ้นกันว่าเราจะพิชิตโจรสีชายได้ไหม แล้วผมว่าในเรื่องตอนที่ถ่ายทำอะไม่ว่าจะเป็นแบบเอฟเฟกต์เรื่องการบู๊หรือว่าการใช้แบบอาวุธต่างๆนานาคือมันอลังการมากในช่วงแบบท้ายนี้นะครับ
คือเรื่องของเรามันแดงขึ้นมาค่ะ
ครับว่าสรุป
ก็คือโดนจับได้นั่นเองว่า
ใช่
ดิฉันเป็นเมียกำมะลอค่ะ
อ้าวหุยเปิดมาตั้งแต่เรื่องมันมาจับได้ตอนท้ายเองละครับ
แล้วทีเนี้ยดิฉันก็คือกลัวว่าเดี๋ยวเขาว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากการโกหกในครั้งนี้อะไรอย่างนี้
การโกหกนี้ถือว่าเป็นแบบอาญาเลยนะครับ คือผมเนี่ยแบบมันเป็นเรื่องทำผิดพลาดมากเกี่ยวกับแบบเรื่องนี้มันทำไม่ได้อ่ะ
ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าดิฉันจะต้องไปดำเนินการลับค่ะ คุณไม่รู้หรอดิฉันไปดำเนินการลับอยู่หลังคุณเพื่อให้คุณรอดพ้นจากเรื่องนี้
อุ้ย อืม
สุดท้ายแล้วจะจบยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อุ้ย
กับเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะสำหรับ EP สุดท้ายนะคะ
ครับ มา
พระนางมาอ้อนวอนขนาดนี้แล้วฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
กับตอนจบนะคะ ตอนสุดท้ายบทสรุปของทุกตัวละครในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนั่นเอง ดูสนุกสนานใช่ไหมล่ะนะไปไปมาๆทั้งคู่นี้มาฝากกันไว้อะรอติดตามชมกันด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ